โอ้พระองค์ทรงให้ใจข้าเชื่อ ทั้งที่เมื่อจะนำไปทางไหน ให้ข้านิ่งข้าเชื่อข้าไว้ใจ แม้ว่าไม่เห็นทางที่ก้าวเดิน ตามสิ่งที่เราได้อ่านไปข้างต้น เรามักที่จะไม่กล้าไปในทางที่เรา มองไม่เห็น เราอยากที่จะเห็นทุกอย่างก่อนเราอยากที่จะให้ทางชัดใสเคลียร์ก่อน แต่หลายๆครั้งการเดินทางของชีวิตไม่เป็นอย่างนั้น จุดพลังใจในวันนี้หัวข้อคือเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณอาจจะถามผมว่า ทำไมฉันจะเชื่อได้ยังไง ก็เมื่อฉันมองไม่เห็น ฉันก็ไม่กล้าเดิน ฉันก็ไม่กล้าไป ฉันก็ไม่กล้าก้าวสิ ผมจะบอกคุณให้ครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณมองไม่เห็น แต่คุณเชื่อ สิ่งที่กำลังระบาดอยู่ทุกวันนี้โควิด -19 โควิด -19 คุณเห็นไหมครับเชื้อโรค คุณเคยสัมผัสไหมครับ รับรองว่าคุณไม่เคยเห็นแน่นอน แต่ว่าคนก็กลัวจังเลย คนก็พยายามที่จะหาวัคซีนจังเลย แม้ว่าเชื้อโรคเล็กๆที่มองไม่เห็นในขณะที่เราอัดวิดีโออยู่นี้นะครับ เราต้องใช้ไฟมากทีเดียว คุณเคยเห็นไฟไหมครับ เห็นตัวอิเล็กตรอนโปรตอนที่มันวิ่งทำให้เกิดความร้อนกลายเป็นแสงไหม คุณเห็นแต่ผลของเขาต่างหาก ผมเดินไป ตรงข้ามโบสถ์ของเราครับ ไปซื้อของที่พันทิพย์พลาซ่า ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งขอทาน นั่งขอความเห็นใจ นั่งขอเงิน ผมถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าขายของไม่ได้เลย ผมก็เลย เอาธนบัตรของผมใบหนึ่งให้เขา ผมจะบอกว่าไม่ให้ได้ไหม เพราะใจผมเกิดความเมตตาสงสารผู้หญิงคนนี้ ผมบอกว่าผมไม่เคยเห็นความเมตตา เพราะนั้นผมจะไม่ให้ ไม่ครับ มนุษย์ทุกคนเกิดความรักครอบครัว รักลูก คุณเคยเห็นความรักไหม ไม่ คุณเคยเห็นผลแห่งความรัก ดังนั้นฉันใดก็ฉันนั้น เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่าน มองไม่เห็นแต่ท่านเชื่อ ลมหายใจคุณเห็นนะครับ แสงไฟคุณเห็นไหมครับ คุณเห็นแต่ผลของไฟ เซลล์ที่อยู่ในตัวของเรา ระบบหลายๆเรื่องหลายๆราว ลมหายใจคุณสัมผัสได้แค่นั้น แต่คุณไม่เคยเห็น โรคต่างๆ โรคร้ายโควิด -19 ความเมตตาปราณี ความหิว ความสงสาร ความรู้สึกเหงา คุณบอกว่าฉันไม่เคยเหงา ไม่จริงครับ คุณเหงา เราส่งอินเทอร์เน็ตเข้าไป ใน จุดพลังใจจุดประสงค์แห่งชีวิตเราส่งข่าวสารเข้าไปยังไงผ่านอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมันเป็นยังไงครับเอามันส่งไม่ได้สิเราไม่เคยมองเห็น เรามองไม่เห็นของมากมายในโลกนี้ ดังนั้นเองโลกนี้แบ่งเป็นสองฟากคือ ฟากแรกคือสิ่งที่มองเห็นที่เราสัมผัสได้ กับฟากที่มองไม่เห็นเราเรียกว่าฟากแห่งจิตวิญญาณหรือคุณธรรม จิตวิญญาณหรือคุณธรรมนั้นอยู่ในตัวคุณ คุณรู้สึกได้คุณรู้สึกว้าเหวคุณรู้สึกต้องบางครั้งคุณเจอสถานการณ์ที่บีบคั้นคุณขอร้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครับเป็นฟากคุณธรรมเรียกว่าฟากจิตวิญญาณในพระคำของพระเจ้าพูดชัดเจนองค์พระเยซูเจ้าพูดถึงสาวกคนหนึ่งที่เขาบอกเขาจะไม่เชื่อเลยถ้าเขาไม่ได้สัมผัสพระองค์พระองค์พูดในหนังสือยอห์นครับบทที่20ครับ บอกว่า โทมัสเอ๋ยคือสาวกคนนี้เพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อ ผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข ผมท้าทายท่านครับบางทีเราใช้สายตาของเรามากเกินไปเราประเมินจากสิ่งที่เราเห็นมากเกินไปเราจึงข้ามไม่พ้นสิ่งซึ่งเป็นอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ผมอยากพาท่านข้ามไปถึงฝั่งคุณธรรม ฝั่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณฝั่งที่เรียกว่าความรักฝั่งซึ่งเรียกว่าความปรารถนาดีฝั่งซึ่งเรียกว่าจิตวิญญาณซึ่งโหยหาจิตวิญญาณซึ่งรู้ว่าถ้าเราทำบาปถ้าเราทำผิดเราทำผิดกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเราไม่ได้แสวงหาสิ่งที่ชอบธรรมมนุษย์ต่างพยายามที่จะหลงตัวเองคิดว่าตัวเองสามารถพึ่งของที่มองเห็นได้ผมจะบอกคุณให้ครับ เมื่อเราหลับตาตาย ของทุกอย่างที่เราแสวงหานั้น ช่วยเราไม่ได้เลย แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่เหนือการมองเห็นซึ่งเราเรียกว่าฝ่ายจิตวิญญาณฝ่ายคุณธรรมฝ่ายชีวิตจิตใจซึ่งสูงส่งกว่าที่จะนำเราไปถึงพระผู้เที่ยงแท้แต่พระองค์เดียวซึ่งเราเรียกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศคริสตจักรของพระคริสต์สมประสงค์สี่ท้าทายท่าน ขอให้ท่านลองคิดถึงสิ่งซึ่งนอกเหนือจากความจับต้องได้จากวัตถุสิ่งของต่างๆข้ามไปถึงสันติสุขของชีวิตข้ามไปถึงของดีของชีวิตข้ามไปถึงความมั่นใจของชีวิตข้ามไปถึงฝั่งที่เราสามารถที่จะเอาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณพ้นจากความบาปความอันตรายฝ่ายวิญญาณทั้งปวง จุดประสงค์แห่งชีวิตจุดพลังใจ ขอเชิญท่านเข้ามาแสวงหาความมั่นใจความปกป้องที่พึ่งฝ่ายวิญญาณในวาระแบบนี้ เราจะตายครับ เราจะออกจากโลกนี้ แล้วเราไปไหนล่ะ เมื่อประตูแห่งความตายมาเคาะในชีวิตของเรา อยากจะท้าทายท่าน สิ่งต่างๆที่ท่านมองไม่เห็นมันมีจริงครับ จริงๆ ไม่เชื่อก็ลองกลับไปพูดถึงความหิว เดี๋ยวเที่ยงนี้คุณก็หิวอีกแล้วเดี๋ยวเย็นนี้คุณก็หิวอีกแล้วเดี๋ยวตอนเช้าคุณก็หิวอีกแล้วอ้าวคุณไม่เห็นความหิวอ่ะมันมีผลครับ ความบาปก็เหมือนกันชีวิตก็เหมือนกันความเมตตาสันติสุขก็เหมือนกันเรามองไม่เห็นแต่เชื่อผมนะครับมีจริง ดังนั้นเราจึงอยากที่จะชักชวนท่านคุยกับท่านให้ท่านเข้ามาในคอมเมนต์ของเราให้ท่านแชร์สิ่งนี้ไปพลังแห่งชีวิตนิรันดร์จะอยู่กับท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและ ตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี ขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านจากเราและทีมงานคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศขอพระเจ้าได้รับเกียรติเคาะประตูใจท่าน จงเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น